อ่ะแม่ เดี๋ยวโหลดแอปมาให้ใหม่แล้วนะคะ อย่ามือบอลไปลบอีกนะ
ใจ
จ้า แม่เป็นไรอ่ะ ขอเคปะเฮ้ย น่าตื่นหรือเปล่า ก็บอกแล้วไงว่าไปธนศึกษาแป๊บเดียว เดี๋ยวก็กลับมาแล้วค่ะ ไม่ได้ไปเที่ยวนะ
เออ
อืม ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย มาแล้วเหรอ โอเค โอเค เดี๋ยวไป ไปก่อนนะคะแม่ บ๊ายบาย แม่ ไม่ต้องคิดมากนะ ที่แม่บอกว่าแม่จะเป็นมะเร็งหรือเปล่า เพราะว่าผมร่วงอ่ะ คือแบบแม่มโนไปเองเข้าใจปะ เราอ่ะไปหาตั้งหลายโรงพยาบาลแล้วนะ แม่ไม่เป็นหรอก ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย